สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดจำนวนเงินรางวัลลีโอแชมป์ไมค์หมดหนี้สองร้อยสมัย เปิดเงินรางวัลลีโอแชมป์ไมค์หมดหนี้สองร้อยสมัย เลขสวยมาก เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ น้ำตาซึม เมื่อลีโอ อาทิตย์ หรือลีโอไมค์หมดหนี้ ได้ประกาศยุติการแข่งขัน กลางรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค หลังคว้าแชมป์ไปทั้งหมด สองร้อย สมัย พร้อมกับก้มกราบคุณแม่ แล้วบอกว่าเราหมดหนี้แล้วนะแม่ เป็นโมเมนต์ที่ประทับใจมากๆ ซึ่งหนุ่มลีโอสร้างประวัติศาสตร์คว้าเงินรางวัลสะสมสูงสุด ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ทั้งนี้ตลอดรายการแข่งขันที่ผ่านมานั้นลีโอยังได้มอบเงินรางวัลช่วยเหลือให้กับผู้ท้าชิงในรายการมาแล้วหลายคน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ